สวัสดีค่ะ มาโลตัสกัน เดี๋ยวหญิงพาเดินดูของนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมั่งวันนี้เนาะ มีผัก เยอะเลย หญิงอยากกิน เห็ดค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราดูเห็ดแล้วก็ผลไม้กัน แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล แพ็ค109 บาท มีหลายลูก แอปเปิลก็ เป็นเห็ด 40 กว่าบาท นี่เห็ดนี่ชอบกิน เนี่ยค่ะ มะเขือเทศกับแตง หญิงชอบทาน ตำแตงมากๆนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ มะนาวแพ็คเท่าไหร่ มีพริก พริกต่างๆ มีเยอะเลยค่ะ พริก จินดา อันนี้ก็เป็นบรอกโคลี บรอกโคลีก็ไม่แพงนะคะ มีดอกผักกาด ผัดหมูอร่อยมากนะคะ ดอกของพวกแคนตาลูป ขายเป็นกิโล มีพวกฟักทองด้วยนะคะ ตัวหญิงชอบกินฟักทองมากๆเลย จะมีฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็ฟักทองไทย ผักกาดอันนี้กินกับส้มตำอร่อยมากนะคะ สำหรับคนชอบ ตัวหญิงก็ชอบกินเช่นกัน ผักกาดขาว ทำแกงจืดก็อร่อย กะหล่ำ กะหล่ำปลี กระเทียม อันนี้เป็นกระเทียมโทน กระเทียมโทนหรือเปล่า แบบนี้ พวกกลิ้ง พริกแกงค่ะ แบบสำเร็จ เอาแบบไหนดี มันมีแบบสำเร็จแล้วอะ อันนี้ก็ไม่แพง หมูชิ้น ไก่ราคาไม่แพง แล้วก็มีเป็ด มีแบบเรียบร้อยแล้วก็มีนะคะ แบบบดก็มีสำหรับคนทำแหนม แหนมไก่นะคะ 99 บาท เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงนะคะ หญิงอยากได้ เครื่องปรุงเพิ่ม บางส่วน ดูเครื่องปรุงกัน พวกเกลืออย่างเงี้ยก็อยากได้ มีเครื่องแกงสำเร็จรูป เครื่องแกงก็ไม่แพงนะคะ เครื่องแกงก็จะประมาณ หนึ่ง อันนี้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดก็ อันนี้อร่อย อันนี้เคยแกง อ่ะ เอา ของใช้ อันนี้ เครื่องปรุงเยอะนะคะ มีทุกอย่างแหละ นะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศคิดถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรา บ้านเรามีทุกอย่างนะคะ ดู มีหมดเลยที่คุณต้องการ บ้านเรามีหมดเลยซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ใครอยากได้อะไรบ้านเรามีหมด เกลือที่บ้านหมด อยากได้เกลือ เกลือ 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 อันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสต่างๆนะคะ ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสยังมีอยู่ ยังเหลือเยอะ เกลือค่ะ อยากได้เกลือ นี่ไง เจอละ เกลือปรุงรส มีเยอะเลยค่ะ เกลือเราจำเป็นต้องใช้บ่อย ไม่ต้องซื้อบ่อย เอา 2 ถุง จะเป็นเกลือปรุงรส เป็นแบบกระปุกก็มี นี่ของโปรโมชั่นนะคะ ต่างๆ ของโปรโมชั่นเยอะมากๆเลย ของเยอะมากๆเลย พวกบะหมี่ก็มีเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูไอ้พวกบะหมี่สำเร็จรูป เวลาเราขี้เกียจทำกับข้าว อันนี้ก็จะเป็นประเภทเครื่องดื่ม เครื่องดื่มน้ำตาลอัดแก๊สนะ พวกโค้ก พวกอะไรต่างๆ น้ำผลไม้ อยู่ตรงไหนเนาะ ซื้อมาม่า แบบนี้ก็โอเคนะคะ ผงซักผ้านำเข้าจากญี่ปุ่น อะโวคาโดลูกใหญ่มากนะคะ ได้แล้วค่ะ อะโวคาโด อะโวคาโด เต็มเลยค่ะ